สวัสดีค่ะ แนนนะคะ วันนี้นะคะแนนอยู่ที่โครงการ Regent Home เจ็ด ค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ซอยสรรพวุธย่านบางนาค่ะ แล้วก็เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ ใกล้กับทางด่วนนะคะ เฉลิมมหานครและเพียง สอง นาทีนะคะ ก็ถึง บี ที เอส บางนาเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ โครงการนี้นะคะ มีฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำและที่สำคัญกว่านั้นเลยนะคะ ค่าส่วนกลางค่ะ เพียงตารางเมตรละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ มาค่ะ มาชมห้องกันค่ะ นี่ค่ะ มาถึงส่วนแรกเลยนะคะ ประตูค่ะ ของเราก็เป็นประตู digital door lock นะคะ เป็น สาม ระบบเลยค่ะ สามารถได้ใช้ได้ทั้งคีย์การ์ด รหัส แล้วก็ลายนิ้วมือเลยค่ะ มาเลยค่ะ ที่ห้องนี้นะคะ เราก็แถมตู้เสื้อผ้า โอ้โห ดูขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ เปิดได้สาม สามตอนเลยค่ะ นี่ค่ะ มาต่อกันที่ห้องนั่งเล่นนะคะ อย่างแรกที่อยากจะนำเสนอเลยนะคะ ก็ built-in ผนังกำแพงนะคะ เป็นกรุไม้นะคะ สวยมากๆเลยสไตล์มินิมอลนี่ อันนี้คือกรอบรูปนะคะ เราก็แถมให้ด้วยค่ะ แถมดาวไลท์นะคะ สามารถเปิดปิดได้ สามารถสร้างบรรยากาศในห้องได้อย่างดีเลยค่ะ ไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ ในห้องนั่งเล่นนะคะ เราก็มีแถมโซฟาแล้วก็โต๊ะด้วยนะคะ ที่สามารถที่จะแบบกลับบ้านมาชิลๆจิบเบียร์เย็นๆนะคะ อยู่ตรงนี้ได้เลย ตรงข้ามโซฟานะคะ จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของคอนเซปต์เลยค่ะ สามารถเก็บของได้ด้วยนี่ค่ะ จะเป็นชั้นวางทีวี วางทีวีตรงนี้ โอ้โห ใหญ่มากเลย ซื้อ ห้าสิบห้า นิ้วยังได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ โต๊ะนั่งเล่นนี่ค่ะ หรือว่านั่งทานข้าวแล้วนั่งทำงานตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบมุมสวยๆ มองกลับไปก็เป็นห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลยนะคะ ค่ะ ไปต่อที่ห้องนอนค่ะ มาค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนนะคะ มาเลย นี่ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ผนังนะคะ แล้วก็กุไม้อย่างดีแถมนี่เลยค่ะ กรอบรูปนะคะ เอาไปใส่รูปคู่ รูปแต่งงาน รูปสวยๆได้เยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ เตียงนอนนะคะ เราก็แถมให้ด้วยเลย เป็นเฟอร์นิเจอร์ของคอนเซปต์ค่ะ และที่สำคัญแถมฟูกใหม่ให้ด้วยยังไม่ได้แกะเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ต่อกันที่โต๊ะนะคะ โต๊ะวางของข้างเตียงนอนแล้วก็ให้ไปอย่างนี้ด้วยเลยค่ะ โต๊ะทำงานค่ะ หรือว่าจะเอามาไว้วางทีวีในห้องนอนก็ได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ระเบียงเลยค่ะ ประมาณนี้คือแบบกัน ยู วี อย่างดีเลยนะคะ เชิญค่ะ เป็นไงคะ ระเบียงกว้างมากๆเลย คือแบบไม่ติดเลยอะแนนว่าแนนตัวอ้วนแล้วนะ นี่ค่ะ มีตะข่ายกันนกด้วย ไม่ต้องกลัวนกเข้ามาทำรังเลย ปกติคอนโดนะคะ จะจะชอบมีนกเข้ามาทำรังวางไข่ไว้อะค่ะ ก็คือไม่ต้องกลัวแล้ว อันนี้คือติดให้แล้ว ไปค่ะ ไปต่อกันที่ห้องครัวเลยนะคะ นี่ค่ะห้องครัวนะคะเราก็ทำเป็นที่ล้างไว้อย่างดีเลยแบบโซนเปียกสามารถตั้งตู้เย็นตรงนี้ได้ด้วยเลยนะคะ ไม่ต้องแบบไปไว้ในห้องให้รกเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะ เราดูครบทุกห้องแล้วเดี๋ยวตามไปสรุปให้ฟังกันอีกทีนึงเลยนะคะ ตามมาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะดูห้องแล้วชอบไหมคะ ถ้าชอบนะคะแนนขอบอกรายละเอียดเพิ่มเติมเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ ขนาด สามสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าคนเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทก็สามารถกู้ได้แล้วค่ะ ห้องนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ ชอบเดินห้าง ชอบช้อปปิ้ง ชอบดูของตกแต่งห้องนะคะ นี่เลยค่ะที่นี่นะคะ ใกล้กับอีเกียบางนา เซ็นทรัลบางนามากๆเลยค่ะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ถ้าสนใจห้องสวยๆแบบนี้ ดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามแนนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ